สวัสดีนักเรียนนะคะ วิชาภาษาอังกฤษหลักป สอง นะคะ วันนี้นะคะ เราจะขึ้นบทใหม่แล้วนะ คือบทที่สองนะคะ บทที่สองนะคะ at home นะคะ ชื่อ ชื่อหน่วยว่า at home นะคะ อ่า หนูสามารถเปิดดูได้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือ Smile Smile สองนะคะ อ่ะ มาดูกันว่า at home ของเราเนี่ย เราเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนำเสนอคำศัพท์ให้นักเรียนดูนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง อ่า หนึ่งคำ สองคำ สามคำ สี่คำ อ่ะ มีทั้งหมด ห้า คำเองนะคะ สำหรับเรื่อง at home นะคะ เราจะเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆที่อยู่ในบ้านนะคะ at home คือบ้านใช่ไหมคะ อ่า โอเค เรามาดู เรามาดูกันคำแรกนะคะว่ามันแปลว่าอะไรและมันคือห้องอะไรนะคะ อ่ะ ไป อ่ะ ห้องอะไรคะนักเรียน ห้องแบบนี้คือห้องอะไรคะ อุ๊ย ห้องอะไรคะ อ่า เห็นไหมมีน้ำ มีแก้วน้ำ มีจาน มีชาม สำหรับอะไร เอาไว้สำหรับอะไร เอาไว้สำหรับรับประทานอาหารใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นห้องนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย ห้องอะไรคะ ห้องอะไรคะ ห้อง ห้องน้ำ ห้องนอน ใช่ไหม ห้องครัว ใช่ไหมคะ ใช่ไหม อ่า ห้องนี้ก็คือ dining room นะคะ อ่านตามคุณครู dining room dining room dining room ก็คือห้องรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ห้องรับประทานอาหารนะคะ dining room อ่ะ ต่อไป อันนี้ห้องอะไรคะนักเรียน ห้องอะไรคะ ผมฟูมากเลยวันนี้ ห้องอะไรคะ ห้องครัวใช่ไหม ห้องนอนใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ห้อง ห้องนี้ก็คือห้องอาบน้ำหรือว่าห้องน้ำนั่นเองนะคะ อ่า มาดูภาษาอังกฤษกันว่าคำนี้เขียนว่ายังไงและอ่านว่าอย่างไรนะคะ อ่ะ อ่านว่า bathroom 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 ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำก็ได้ ห้องน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าบางบ้านเนี่ยคือถังอาบน้ำห้องอาบน้ำคืออยู่ในห้องเดียวกันคือมีทั้งเอาไว้เข้าห้องน้ำแล้วก็มีไว้อาบน้ำก็คือใช้ห้องเดียวกันใช่ไหมคะอ่ะหรือหรือบางบ้านเขาแยกห้องอาบน้ำกับห้องน้ำใช่ไหมคะอ่ะถ้าเกิดเราแยกแบบนั้นชัดเจนเนี่ยเราก็เรียกห้องน้ำว่า toilet แต่ถ้าเกิดถ้าเราแยกชัดเจนใช่ไหมคะแยกห้องชัดเจนแล้วห้องอาบน้ำของเราเราก็เรียกว่า bathroom นะคะแต่ถ้าเกิดของใครรวมกันเนี่ยก็ใช้คำนี้ได้นะคะอ่ะต่อไปอันนี้ห้องอะไรเอ่ยมีทีวีมีโซฟาอะไรคะมีโต๊ะอ่าห้องนี้คือห้อง living room living room นะคะ living room ก็คือห้องห้องทำอาหารห้องนอนใช่ไหมคะก็คือห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะอ่า living room นะคะต่อไปอันนี้คือชัดเจนเลยใช่ไหมคะคือห้องอะไรคะชัดเจนเลยก็คือห้องครัวใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะอันนี้คือห้องนอนนะคะก็คือ bedroom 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 นะคะห้องนอน bed แปลว่าเตียงนะคะแล้วเอาคำว่า room room มันแปลว่าห้องเอาสองคำมารวมกันก็กลายเป็นห้องนอนไม่ใช่ห้องเตียงนะจ๊ะเป็นห้องนอนเพราะว่าเตียงเนี่ยมันมันอยู่ในครัวไหมคะไม่อยู่นะคะเตียงอยู่ในห้องน้ำไหมไม่เตียงอยู่ในห้องนอนแสดงว่า bedroom ก็ต้องแปลว่าห้องนอนไม่ใช่ห้องเตียงนะคะอ่าต่อไปอันนี้ชัดเจนมากเลยค่ะห้องอะไรคะห้องนั่งเล่นใช่ไหมไม่ใช่ห้องครัวใช่ไหมไม่ใช่เฮ้ยใช่ห้องครัวนะคะห้องครัวของเรานะคะภาษาอังกฤษก็คือ kitchen kitchen นะคะอ่ะนักเรียนคะนักเรียนคำนี้นะคะคือจะสับสนมากกับคำว่า chicken ก็คือไก่นะคะถ้าไก่คือ chicken chicken แต่ถ้าห้องครัวคือ kitchen นะคะนักเรียนไม่เหมือนกันนะหนูอย่าสับสนนะลูก kitchen คือห้องครัวแต่ถ้า chicken คือไก่นะคะนักเรียนอ่ะอันนี้ก็คือคำศัพท์ห้าคำเองที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับ at home นะคะในวันนี้นะคะอ่ะมาดูชิ้นงานว่าทำอย่างไรนะคะ อ่างานนะคะใบงานที่ ยี่สิบเก้า ก็คือง่ายมากเลยนะคะ ก็คือมีคำศัพท์แค่ ห้า คำเองใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ เขียนคำอ่าน แล้วก็เขียนความหมาย ซึ่งคำศัพท์เนี่ยครูมีให้แล้ว นักเรียนเขียนคำอ่าน แล้วก็เขียนความหมายพร้อมกับตกแต่ง ไม่ต้องวาดรูปห้องต่างๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องวาด แต่ถ้าใครอยากวาดก็วาดได้ ไม่ได้ห้าม แต่ถ้าเกิดใครวาดไม่ได้จริงๆ วาดรูปไม่เก่งเลยจริงๆ หนูก็เขียนแค่ตัวหนังสือมา แล้วก็ตกแต่งด้วยสีด้วยอะไรแค่นั้นก็พอค่ะ แค่ห้าคำเองนะคะ ง่ายมากๆ ทำลงในสมุดนะคะอันนี้ อ่าสำหรับใบงานวันวันที่ยี่อืมใบงานที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคาบหน้า เราติดตามคาบหน้าว่าให้ทำอะไรนะคะ ส่วนวันนี้ก็เท่านี้ค่ะ